สวัสดีครับพบกับผมมิสเตอร์ไข่นะครับกับช่องไลฟ์สไตล์ไข่จัดหนักนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรถไฟฟ้าเหมือนเดิมนะ คราวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า คือจริงๆสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็ยังใหม่อยู่เนาะสำหรับประเทศนี้ ซึ่ง ตัวที่จะได้สเปคที่ครบๆเลยให้ใช้งาน มันก็ยังมีไม่ค่อยเยอะนะครับอย่างของผมเนี่ยสเปคเดิมๆเนี่ย แบตมันก็แค่ ยี่สิบ แอมป์แล้วเป็นแบตตะกั่วกรดซึ่งตัวเนี้ยเราก็ เพิ่มแบตเป็นลิเธียมนะครับ เจ็ดสิบสองโวลต์ ห้าสิบ แอมป์ไปแล้วพร้อมกับมีปลั๊กตัวนี้เป็น จี บี กันนะครับสำหรับ ไว้เสียบชาร์จแล้วเราก็ยังมีตัวนี้นะครับเป็นไททู เอาไว้ชาร์จตามสถานีซึ่งทั้งสองตัวนี้ครับ เราทำติดรถได้เนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์ชาร์จสำหรับติดรถ ก็คือ onboard charger นะครับ อยู่ใต้นี้ซึ่งในวันนี้นะครับ onboard ของเราเนี่ย พัดลมไม่ทำงาน เราก็จะมา หากันนะครับว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร พัดลม onboard มีปัญหาหรือเปล่า หรือต้องเปลี่ยนไหมพัดลม onboard ใช้ไฟกี่โวลต์นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมารื้อรถคันนี้กันนะครับ ตอนนี้เราก็รื้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องชาร์จกันน้ำของเรานะสำหรับอันนี้เราก็มา adapt สำหรับติดในรถนะครับจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ทำมาเพื่อให้ติดในรถหรอกแต่ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับเราจะไม่สามารถชาร์จนอกสถานที่ได้นะครับเราต้องถือเป็นกล่องสีดำๆไปแทนซึ่งกล่องตัวนั้นน่ะ มันไม่เหมาะกับการพกพานะมันอาจจะกระเทือนแล้วก็พังได้นะครับ ตัวนี้เราก็ได้ซื้อมาแล้วก็ให้ที่ร้าน ที่เราซื้อมานะครับได้ทำการติดตั้งให้เนาะนี่นะครับข้างใต้นี้นะครับจะมีพัดลมตอนนี้พัดลมตัวนี้ไม่ทำงานเดี๋ยวเราจะมาหาสาเหตุกันนะครับว่าพัดลมตัวนี้ทำไมถึงไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้เราก็เอา onboard มาตั้งไว้ข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการเสียบชาร์จดูนะครับโดยใช้ตัวนี้ นะครับเสียบเข้ากับตัวนี้ อ่าเรามาลองเสียบกันดู ปึ๊บ อ่ามีสัญญาณโชว์ เครื่องชาร์จยังทำงานได้นะครับ แต่คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พัดลมตัวนี้ไม่หมุนนะครับซึ่งจริงๆพัดลมตัวนี้นะครับ นี่เวลาเสียบปุ๊บแล้วเครื่องทำงานเนี่ย พัดลมต้องหมุนทันทีนะครับ เพื่อเป็นการเช็คเราก็จะได้รู้ด้วยนะครับว่าพัดลมทำงานแล้ว แต่คราวนี้พัดลมไม่หมุนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าพัดลมตัวเนี้ย มันมีปัญหาอะไรเพราะว่าปกตินะครับเครื่องชาร์จตัวนี้ ใช้งานได้อยู่นะครับยังใช้ชาร์จทุกวันแต่ เนื่องจากน้องเสียมาหลายวันแล้วนะครับ ผมก็เลยใช้ พัดลมตั้งพื้นนะครับ มาเป่าน้องแทนนะครับซึ่งด้วยความที่น้องอยู่ด้านใน รถนะครับเนี่ยครับก็จะรื้อได้นะครับชุดสีมันปิดไว้หมดเลย แล้วน้องก็ร้อนมากนะครับเดี๋ยวทำการวัดดูนะ อ่า นี่นะครับ ไม่รู้มองเห็นไหมเพราะว่ามิเตอร์ผมหน้ามืด ไฟขึ้นนะครับแปดสิบสาม แต่คราวนี้ พัดลมไม่ทำงานนะครับ ดึงปลั๊กออกก่อนเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะครับเราจะถอดพัดลมตัวนี้ออกมาเช็คดู ว่าพัดลมเสียไหมไฟที่จ่ายเข้ามาที่พัดลมเนี่ยเป็นกี่โวลต์นะครับ เอเราลื้อน้องออกมาดูเรียบร้อยนะครับน้องเป็นพัดลม ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ศูนย์จุดสามแปด แอมป์ เดี๋ยวเราจะลองทำการเช็คดูอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้เรา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง เช็คดูก่อนนะครับว่ามีไฟจ่ายออกมาจาก สายไหมนะครับ เราจะได้รู้ว่าตกลง พัดลมเสียหรือว่า ตัว ไฟไม่จ่ายออกมานะครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้ทำการ เอาพัดลมที่ละที่เรามีอยู่นะครับเป็นพัดลมสิบสองโวลต์เหมือนกันนะเราจะลองเสียบดูนะครับ อ่ะ อ่าจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะทำงานเลยเนาะ นี่เป็นพัดลมตัวที่เราจะเอาไว้ใส่นะครับแต่ตอนด้วยตอนนี้นะครับ เครื่องเนี่ยมันไม่มี อะไรอ่ะ มันไม่มีแบตนะครับมันก็เลยไม่ทำงานนะแต่จริงๆตัวนี้พัดลมมันต้องทำงานตลอดนะครับเดี๋ยวเราลองเช็คดูอีกทีเนาะ นี่นะครับตอนนี้นะครับตอนบอกเราก็เตรียม ในการที่จะประกอบกันนะครับเดี๋ยวเราจะมีการตัดตรงนี้ออกอีกหน่อยนะครับเพราะว่า ตรงช่วงตรงนี้นะครับมันติดกับ body ของรถเรานะครับ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับยังไม่สามารถทำได้เนาะ และนี้นะครับก็จะเป็นพัดลมที่เราจะเอามาใส่นะครับ เราได้มีการตัดแต่งเพื่อให้ ประกอบเข้าไปได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาทาบนะครับแล้วก็จะมีการ ทำจุดยึดของพัดลมนะครับ นี่เราจะใส่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ เราต้องมีการยึดเพื่อจะให้ชุดเคสตัวนี้นะครับ ติดอยู่กับ onboard นะครับแล้วก็จะใส่เข้าไปในรถแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพัดลม เป็น พัดลม ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับตอนนี้ที่เราเอามาใส่ก็คือ พัดลม ศูนย์จุด ห้า แอมป์นะครับสองตัวก็จะเป็นหนึ่งแอมป์เนาะในการใช้งาน ซึ่งก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะแรงนะครับครับตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับโดยที่ผมจะใช้น็อตเป็นตัว เอ็ม ห้า นะครับเป็นตัวชุดเดียวกับที่ เราเอามาทำชุดสีเมื่อตอนคลิป ก่อนนะครับแล้วก็จะใช้เป็น ตัวล็อกชุดสีนะครับ เท่าที่จะหาได้ในตอนนี้เนาะเราก็จะเจาะรูยึด นี่นะครับแน่นหนานะครับนี่จับที่พัดลมนะครับสามารถยก onboard ได้เลยเนาะแข็งแรง แล้วเดี๋ยวตัวนี้นะครับสายยังไม่ได้ต่อเดี๋ยวก็จะลองเอาสายบัตรกีใส่นะครับตอนนี้เราได้ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ แข็งแรง แน่นหนาไม่หลุดเลย ก็เดี๋ยวตัวนี้นะครับเราก็ตัดแต่งเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นมุมโค้งๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยตัวนี้มันจะเบียดกับชุดสีของเราอยู่เนาะ นี่เราก็ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ต่อสายนะครับแล้วก็ประกอบเข้ากับรถนะครับ วันนี้เราก็ได้ลองบัตรกีเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเสียบสายกันดูนะครับว่าพัดลมจะทำงานไหมนะครับเพราะว่า ถ้ามันไม่ทำงานเนี่ยเรายังสามารถบัตรกีออกนะครับเราอาจจะประกอบ สายผิดเส้นก็ได้นะครับเพราะว่าพัดลมที่เป็นพัดลมกระแสตรงเนี่ย ถ้าต่อไม่ถูกนะครับมันจะไม่ทำงานนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะหมุนกลับหลังนะมันจะไม่ทำงานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเสียบกันดูนะครับ พัดลมเราทำงานแล้วนะครับลมแรงดี นี่นะครับแล้วตอนนี้มันไม่ได้ชาร์จนะครับมันก็จะ ไม่ทำงานนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต่อสายเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบกันนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะมี อันนี้จะเป็นท่อหดนะครับแล้วก็ของเราจะมีข้างในอีกชุดหนึ่งนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้นะครับสายมันสั้นแค่นิดเดียวเอง แต่ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำการ เอาความร้อนเป่าเข้าใส่ท่อหดแล้วก็จะประกอบนะครับตอนนี้เราก็ทำการประกอบเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับจัดการสายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะยกแบตใส่แล้วก็ลองเทสกับ ตัวแบตเลยนะครับว่าเวลาชาร์จจะทำงานเป็นปกติเหมือนเดิมไหมนะครับใส่แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเสียบปลั๊กชาร์จกันดูนะครับ อ่าเสียบเรียบร้อย ดูสิ <coughs> ลมแรงดี อ่าดูสิเดี๋ยวเขาจะตัดแล้วต่อใหม่ไหมนะครับ อ่านี่นะครับปกติมันต้องทำงานแบบนี้นะก็จะมีลมพัดออกมาเลยนะครับ อันนี้เราก็ มีพัดลมมาเป่า onboard ให้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ขอไปด้วยครับ อ่านี่นะครับก็จะดูดแล้วก็เป่าอัดเข้ามานะครับ นี้ลมก็จะออกมานี่นะครับสองฝั่งเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีชุดสีนะครับปิดไว้แล้วลมก็จะออกมาด้านนี้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ออกตรงนี้หนึ่งจุดเนาะ โอเค เรียบร้อย ก่อนจากกันไปเราก็มีแถมอีกหน่อยนะครับนี่นะครับอย่างที่ผมเคยบอกเนาะ นี่ก็คือตัวสายนะครับมันหลุดออกมาจากกันนะ ซึ่ง น่าจะมาจากที่ร้านนะครับ เรามีการต่อสายเพิ่มออกมานะครับ แล้วก็ไม่ได้เช็ค นะทำให้เนี่ยครับเราจับสายเกิดหลุดออกมาเลยนะครับและตัวนี้ก็ไม่ใช่ปลั๊กกันน้ำนะครับเป็นปลั๊กธรรมดา ซึ่งเป็นปลั๊กของขาตั้งนะครับแล้วผมว่ามันอยู่ต่ำ ซึ่งมันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ช็อตได้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นปลั๊กกันน้ำใหม่กันนะครับเพื่อเข้าสายเรียบร้อยกันนะครับ โอเควันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะประกอบรถกันแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดรอบหน้ามีอะไรอีกเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ